สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ วิน Spiritual Awakening Journey นะครับ วันนี้เราก็มากันที่ หลังเขาแหลมใหญ่นะครับผมเป็นด้านหลัง ข้างหน้าเหมือนจะเป็น บันได นะครับผม โอเคเดี๋ยวลอง เดินไปดูกันครับ เดินมาเจอบันไดขึ้นเขาซะงั้น <laughs> บันไดขึ้นเขาจริงๆครับ เป็นหาดทรายที่ซ่อนอยู่ กลางโขดหิน <laughs> อันนี้เป็นด้านหลังของเขาแหลมใหญ่นะครับ ผมเองก็เพิ่งเคยมาเหมือนกัน น่าจะเป็น คนมาสร้างไว้นะครับ แต่ว่า คงไม่ได้ใช้อ่ะ เพราะที่นี่มันเข้ามายากนะครับ จุดเนี้ยที่ผมมาเนี่ย ต้องมาเฉพาะตอนที่ช่วงเวลาน้ำลงนะครับ ถึงจะมีทางเดินเข้ามา คุณไปถึงว่านู่น นะครับ เป็นทางเดินขึ้นไป เลาะไปตามสันเขานะครับ โอเค เดี๋ยวเดินไปดูอีกนิดนึง อ๋อ หรือเพราะนี่หรือเปล่าครับ เป็นรอยทางน้ำอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูชัดๆ เนี่ยเป็นรอยทางน้ำนะครับ แล้วโดนน้ำมันเซาะ คือตรงเนี้ยมันเป็นสันเขา นะครับ ด้านหลัง แต่ทีนี้ก็เหมือนตรงเนี้ยเป็นทางน้ำไหลอะครับ และพอฝนตกมาเยอะเนี่ยครับ มันเซาะ น้ำมันเซาะทางเดินนะครับ พัง น่าจะปล่อยทิ้งมา หลายปี โอเคเราไม่ได้ยุ่งแล้วก็เดินมาดูเฉย โอเคครับผมว่าผมได้ที่นั่งฝึกสมาธิละ <laughs> ครับผมก็เหมือนทุกครั้งนะครับก่อนฝึกสมาธิเราก็ set intention กันก่อนนะครับ ผมขอฝึกสมาธิณบริเวณนี้เพื่อเจริญปัญญา Healing และเคลียร์จักระของตนเอง พร้อมกับ Healing และเคลียร์จักระ ของ Mother Earth ไม่อนุญาตให้สิ่งใด หรือใครก็ตามเข้ามารบกวนการฝึกสมาธิของผม ขอสิ่งดีงามสูงสุด โปรดช่วยคุ้มครองการฝึกสมาธิ ในครั้งนี้ของผมด้วยโอเคแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับผม ครับผม หลังจาก นั่งสมาธิ แล้วนะครับผมก็ รู้สึกดีครับผมรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่นะครับ ของธรรมชาตินะครับผม แล้วก็ผมก็ได้เข้าใจถึง สัจธรรมอันหนึ่งนะครับ ก็คือยิ่งเราเดินทางออกไปคนเดียวนะครับ ออกไปกลับคืนสู่ธรรมชาติ เที่ยวไปในแหล่งธรรมชาตินะครับ เราจะยิ่งเดินทางกลับ สู่ใจของเรานะครับผม ค้นพบ ในหลายๆด้านนะครับของตัวเรา นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนนักเดินทางทางจิตวิญญาณทุกท่านนะครับ หนทางนี้ยังอีกยาวไกลนะครับผม และพบกันใหม่กับการผจญภัยครั้งต่อไปของผมนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม